พื่อนขี้ฟ้อง อันนี้อ่านว่าอะไรคะ เซรั่มนาครูคะ EVE TSU แอบเล่นโทรศัพท์ค่ะ นี่ EVE TSU เอามือถือมาเดี๋ยวนี้ โคตรขี้ฟ้องเลยว่ะ
เดี๋ยวมึงเจอกูไอ้เหี้ย
หิวจัง แอบกินปาร์ตี้รสคลองแคลงดีกว่า อืม อืมปาร์ตี้รสคลองแคลงอร่อยจัง ครูคะมีคนแอบ โดนจับได้แน่เลย รีบยอมรับผิดก่อนดีกว่า อะไรจะเกิดเปิดปาร์ตี้ให้ใจหวาน แอบอะไรนะ มีคนแอบ เอาปาร์ตี้ชาไทยรสใหม่มาให้ครูค่ะ ตายแล้ว ปาร์ตี้รสชาไทยรสใหม่ใช่ไหม อร่อยนะครูชอบมาก กรอบหอมเต็มรสชาไทยสะใจสุดๆ ส่วนปาร์ตี้คลองแคลงอันนี้ number one ในใจ หวาน เผ็ด ลงตัวสุดๆอืม
ไปแล้วสมองมัน